มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมองเห็นว่าสังคมผู้สูงอายุที่มีคุณภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วเราก็มีเหมือนกับความรู้อยู่ในระดับหนึ่งนะคะเป็นที่มาว่าเราเนี่ยยินดีให้ความ ร่วมมือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้สูงอายุ และการที่จะทำให้สังคมผู้สูงอายุในอนาคตเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุที่ healthy แล้วก็มีความสุข มี การรวบรวมสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุ ในอนาคตไว้อยู่เยอะมากทีเดียวนะคะและอยู่ในทุก dimension ผู้สูงอายุเนี่ย ไม่ได้แปลว่าทำอะไรไม่ได้ ในงานนี้ก็มี สิ่งที่ทำให้เราเห็นว่า เราสามารถจะทำอะไรได้บ้าง ในการที่เป็นผู้สูงอายุแล้ว หรือเราต้องเติมอะไรนิดเติมอะไรหน่อยทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้นะคะเริ่มตั้งแต่ผู้สูงอายุที่ healthy ไปจนถึงผู้สูงอายุที่มี facility ของผู้สูงอายุที่ ต้องอยู่บ้านหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
ไฮไลท์ของงานจะเป็นหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ของคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ก็จะมาให้บริการในการตรวจสุขภาพฟัน แล้วก็แนะนำการดูแลสุขภาพฟันสำหรับผู้สูงอายุครับ แล้วก็จะมีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็จะมี นวัตกรรมด้านหุ่นยนต์ที่ใช้ในการดูแลผู้สูงอายุ ตัวแรกนะครับจะเป็นหุ่นยนต์สำหรับการช่วยพยุงผู้สูงอายุ แล้วก็มีหุ่นยนต์สำหรับ ช่วยผู้สูงอายุพาขึ้นลงบันไดนะครับ แล้วก็จะมีหุ่นยนต์ที่ช่วยกระตุ้นความจำกับผู้สูงอายุนะครับ ลองมาเยี่ยมชมมาดู แล้วก็ได้ความรู้ในด้านทั้งวิชาการ แล้วก็ได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆ หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของมหาวิทยาลัยมหิดลครับ